ป่าสูงรกทึบ แมกไม้สูงใหญ่ ยืนต้นเรียงรายติดกันเป็นพืช เถาวัลย์และบันไดลิงพันเกี่ยวลดเลี้ยวขึ้นไปถึงเรือนยอด ทำให้ลำต้นสูงใหญ่ถูกปิดบังไว้จนมองแทบไม่เห็น ต่ำลงมาก็มีหวายและไผ่ป่าสลับกับไม้พุ่มหนามกอดก่ายกันแน่น ตามที่ราบริมห้วย ยังมีต้นไม้ประเภทปาล์ม ทั้งเต่าร้าง ตาวและหมากลิงขึ้นเรียงรายเป็นกลุ่มใหญ่ บนฝั่งห้วยสูงชัน มีรอยเดินลงมาหาน้ำกินของสัตว์ใหญ่หลายชนิด ตั้งแต่ช้าง กระทิง บัวแดง กวาง หมูป่า ลงมาถึงเก้งและกระจง ในจำนวนรอยเท้ามากมายทั้งหลายเหล่านั้น มีรอยหนึ่งซึ่งค่อนข้างแตกต่าง เหมือนกับสิ่งแปลกปลอมเข้ามาปะปน มันเป็นรอยกลมใหญ่ ด้านท้ายเป็นอุ้งเหมือนสามเหลี่ยม ด้านหน้าเป็นนิ้วอ้วนกลม3 นิ้ว บางทีก็มีรอยเล็บจิกไว้ข้างหน้าด้วย เจ้าของรอยแปลกปลอมนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากเสือ สัตว์ป่าที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุด มีอำนาจบารมี เป็นเจ้าแห่งป่าของเมืองไทย เสือเป็นสัตว์ที่ปกติอยู่โดดเดี่ยวโดยลำพัง นอกจากฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นถึงจะอยู่กันเป็นคู่ และเวลามีลูกอ่อน พ่อแม่เสือมักจะช่วยกันดูแลลูก จนกว่าลูกอ่อนจะเติบโตและแยกออกไปหากินตามลำพัง ในจำนวนนักล่าของป่าเมืองไทยที่ใหญ่ๆ ก็มีเพียงเสือกับหมาในเท่านั้น แต่สัตว์นักล่าทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เสือแม้จะตัวใหญ่และอันตรายกว่าหมา แต่ประชากรเสือก็มีน้อย แต่ละป่ามีเสืออยู่ไม่กี่ตัว ยิ่งยุคหลังจำนวนเสือยิ่งลดน้อยลงจนแทบจะหาตัวไม่ได้ แม้กระทั่งเขาใหญ่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติ และล่าสุดได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก แทนที่ประชากรเสือจะมากขึ้น แต่กลับปรากฏว่าลดน้อยลง จนแทบจะไม่มีใครเห็นร่องรอยอีกเลย สาเหตุหนึ่งที่เสือมีจำนวนน้อยลง อาจเพราะการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะซับซ้อน มีขั้นตอน มีวิธีการดำรงชีวิตที่ไม่ค่อยจะเหมือนใคร ไม่ว่าคนหรือสัตว์ที่ใช้ชีวิตยุ่งยากซับซ้อน ทำอะไรมีขั้นตอนตามความเคยชิน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ข้อดีก็มีแต่ข้อเสียก็มาก เรื่องนี้เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนได้ง่ายๆ จากการใช้ชีวิตของเสือกับหมา อาจเพราะความเป็นสัตว์ใหญ่แข็งแรงมีพละกำลังล้นเหลือเสือจึงไม่ชอบล่าเหยื่อเป็นหมู่ ลำพังตัวเดียวก็สามารถล่าได้แม้กระทั่งช้าง ยิ่งถ้าเป็นลูกช้างยิ่งง่าย เมื่อไม่ชอบล่าเป็นหมู่ การล่าจึงประสบความสำเร็จยาก เพราะสัตว์ป่าที่เป็นเหยื่อก็มีการป้องกันตัวสูง ทั้งประสาทสัมผัสจากการได้กลิ่นและความว่องไวปราดเปรียว เพียงได้กลิ่นเสือจากที่ไกลๆ สัตว์ใหญ่อย่างกระทิงวัวแดงและกวางก็พากันหนีไปก่อนแล้ว ดังนั้นถ้าเป็นเสือแก่เจ็บป่วยหรือแข้งขาพิการ จะจากการต่อสู้หรือจากการโดนหนามประเภทขนเม่นตำจะทำให้มันไม่สามารถจับสัตว์กินได้ตามปกติ เสือประเภทนี้จึงมักอดอยากหิวโหย และเป็นอันตรายต่อคนอย่างยิ่ง เพราะเมื่อมันจับสัตว์กินไม่ได้ มันก็ต้องหันมาหาคน ซึ่งเป็นสัตว์ที่ล่าง่ายที่สุด ไม่มีฝีเท้าปราดเปรียวไม่มีเขี้ยวเล็บนอกจากคนที่มีปืนเท่านั้น เมื่อล่าเหยื่อมาได้แล้วเสือจะเลือกเนื้อตรงส่วนที่ดีที่สุดกินก่อน อย่างเนื้อสันในที่เรียกกันว่าเสือร้องไห้ หมายความว่าถ้าใครไปแย่งเนื้อตรงนั้นกิน เสือต้องเสียดายจนร้องไห้ทีเดียว เมื่อกินเหยื่อจนอิ่มแล้ว เสือจะไม่ทิ้งเหยื่อมันจะหาที่ซุกเหยื่อไว้ใต้กองใบไม้หรือตามซอกหิน แล้วก็นั่งนอนหมอบซ่อนอยู่แถวนั้น หิวเมื่อใดก็ลุกขึ้นมาแทะเหยื่อกินอีก ทำเช่นนี้จนกว่าเหยื่อจะหมด ซึ่งอาจจะกินเวลาหลายวัน แม้เหยื่อนั้นจะเน่าเหม็นแค่ไหนเสือก็กินได้ไม่ต่างจากเนื้อสดๆเหตุที่กินแต่เนื้อเน่าเหม็นจึงทำให้เสือมีจมูกไม่ดีนัก แต่ธรรมชาติก็ชดเชยโดยให้มันมีตาและหูที่ยอดเยี่ยมแทน การที่เสือล่าเหยื่อได้แล้วเฝ้ากินจนหมด เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จำนวนของมันลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นการง่ายสำหรับพรานที่จะตามล่า เมื่อใดที่มีสัตว์เลี้ยงถูกเสือกัดตาย พรานก็จะหาต้นไม้ขัดห้างแล้วคอยเฝ้ายิง ไม่ช้าก็เร็วเสือจะต้องออกมากินเหยื่อ และตกเป็นเป้ากระสุนได้ไม่ยาก ทางลากไม้ในป่าเป็นเสมือนลายแทงชั้นดีให้กับผู้คนที่ชอบผจญภัยเข้าไปหาที่ทำกินในป่า ส่วนมากจะพากันรวบรวมคนที่มีใจรักการผจญภัย และไร้ที่ทำกินเหมือนกัน พากันเช่ารถบางทีก็เกวียน เดินทางเข้าไปในป่าตามทางลากไม้เหล่านี้ แต่ส่วนมากจะไปได้ไม่ตลอด ต้องเดินเท้ากันต่อจึงจะถึงทำเลที่เลือกไว้ พอได้แหล่งที่คิดว่าเหมาะแก่การปลูกสร้างกระท่อมที่พักแล้วก็จะรวมกันปลูกกระท่อมง่ายๆโดยใช้วัสดุที่หาได้ในป่า ส่วนมากเป็นไผ่ หลังคาก็มุงด้วยหญ้าคาหรือแฝก สร้างรวมเป็นกลุ่มอยู่ใกล้ๆกันเพื่อให้อุ่นใจหรือมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือได้ทัน แต่ป่าที่ปราศจากผู้บุกรุกมานานนับร้อยนับพันปี ไม่ใช่ที่ที่ใครจะเข้าไปอยู่ได้ง่ายๆ ทั้งไข้ป่าและสัตว์ร้ายที่ชุกชุม เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้หลายคน หรือแม้แต่หลายหมู่บ้านอยู่ไม่ได้ ไข้ป่าหรือมาลาเรียในดงดิบแบบนี้ บางทีจับไข้ตอนเช้าพอตกค่ำก็ตายเลยก็มี เจอเข้าไปแบบนี้4 คน 5 คน ที่เหลือก็เก็บข้าวของย้ายหนีกันแทบไม่ทันแล้ว อุปสรรคสำคัญรองลงมาคือสัตว์ร้ายในป่า อันดับหนึ่งน่าจะเป็นช้าง เพราะป่าเคยเป็นเหมือนบ้านของมัน เคยพาโขลงเดินเที่ยวหาหญ้าหาน้ำกินตามใจชอบ อยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาปลูกสร้างบ้าน นอกจากเกะกะขวางทางแล้ว ยังมาถางต้นไม้อ่อนๆอาหารชั้นดีของมันเสียอีก จึงต้องยกโขลงมาเหยียบย่ำให้หนำใจ คนทำไร่ในป่าส่วนมากไม่ใช่พราน อาวุธดีๆอย่างมากก็มีแค่ปืนแก๊ป นานๆจะมีลูกซองเดี่ยวสักกระบอก จึงไม่มีทางไปสู้รบตบมือกับช้างป่าเป็นโขลงได้ เจอช้างบุกเข้าพังกระท่อมบ่อยเข้าก็ต้องพากันอพยพย้ายหนีในที่สุด นอกจากช้างสัตว์ป่าที่น่ากลัวสำหรับคนในป่ายุคก่อนน่าจะเป็นเสือ ที่จริงแล้วเสืออันตรายน้อยกว่าช้างเสียอีกเพราะเสือมีไม่มากเท่าช้าง และเสือส่วนใหญ่ไม่นิยมกินคน แต่ความน่ากลัวของมันศักดิ์ศรีบารมีของมัน แค่เข้ามาคาบหมาหรือวัวควายไปกินบ่อยๆเข้าแค่นี้ชาวบ้านก็หาทางอพยพกันแล้ว เพราะอยู่นานไปก็ไม่แน่ใจว่าใครจะตกเป็นเหยื่อรายแรก ลุงเต็กกับเมียชักชวนเพื่อนบ้านจากประจันตคามเข้ามาถางป่าทำไร่กันทางเขา30เพราะได้ข่าวจากคนทางบ้านที่เข้ามารับจ้างขับรถซุงให้บริษัททำไม้ว่า ป่าทางนี้ดินดีน้ำดีไม่ค่อยมีเขาสูง น่าจะเหมาะกับการมาถางปลูกมันสำปะหลัง หลังจากชักชวนเพื่อนบ้านที่รักการผจญภัยคล้ายกันได้10 กว่าคน ลุงเต็กก็เช่ารถบรรทุกให้มาส่งในป่า รถมาได้ครึ่งทางก็ไม่ยอมเข้าไปอีก คนขับกับลูกน้องกลัวทั้งเส้นทางรกและขรุขระอย่างหนักกลัวทั้งเสือและช้างที่มีขี้ให้เห็นตลอดทาง หนักเข้าก็เลยต้องจ้างเกวียนคนในป่าขนของกันต่อ ขบวนเกวียนสามเล่มแล่นออดแอดตามกันมาในราวป่า ทางดินที่เกิดจากรอยรถลากไม้เก่าวกวนเข้าไปในป่าดงดิบทึบทะมึน จนเพื่อนบ้านหลายคนกลัวจนทนไม่ไหว จะเข้าไปถึงไหนกันลุง แถวนี้ก็ที่ราบน่าจะหยุดกันได้แล้ว ยังหรอกโว้ย ลุงเต็กปรามคนขี้กลัว ตรงนี้เป็นทางผ่าน ถ้าเราหยุดกันแถวนี้ เดี๋ยวก็มีคนมาอ้างกรรมสิทธิ์อีก เอ็งอย่านึกว่าในป่าไม่มีเจ้าของนะโว้ย ทางไว้แทบตาย พอเตียนหน่อยมีคนมาอ้างเป็นเจ้าของเฉยเลย เราไปกันให้ลึกสุดๆไปเลย จะได้ไม่มีใครมาอ้างได้ ลุงเต็กเคยเข้ามาสำรวจไว้ก่อนแล้วจึงเดินนำหน้าพาขบวนเกวียนและเพื่อนบ้านนับสิบคนไปอย่างมั่นใจ ตามกันมาเรื่อยๆเส้นทางเริ่มขึ้นเนินทีละน้อย ทางขวามือมองเห็นทิวเขามียอดไม้สูงใหญ่แน่นทึบกว่าด้านล่าง จู่ๆควายคู่ที่ลากเกวียนสูงใหญ่อยู่ข้างหน้าก็มีอาการสะบัดหัวไปมาไม่ยอมเดิน อีกสองคู่ที่ตามมาก็มีอาการเดียวกัน มันสะบัดหัวสะบัดหูร้องมอมอฉี่ราดอย่างผิดปกติ เจ้าของเกวียนพยายามใช้แส้ตีเท่าไรก็ไม่เป็นผล ลุงเจ้าของเกวียนคนหนึ่งเดินดูไปตามพื้นดิน อ๋ออย่างนี้นี่เล่าไอ้พวกนี้ถึงได้ไม่ยอมเดิน มาดูนี่สิ ทุกคนไปรุมดูบริเวณพื้นที่ลุงเจ้าของเกวียนชี้ รอยเท้าที่เห็นอยู่ต่อหน้าพาเอาหายใจไม่ทั่วท้องไปตามๆกัน มันเป็นรอยเท้ากลมไม่ใหญ่นัก รอยอุ้งสามเหลี่ยมมีนิ้วอ้วนๆด้านหน้า คนไม่เคยเข้าป่าก็น่าจะเดาออกว่ามันเป็นรอยเสือ รอยไม่ใหญ่ น่าจะเป็นไอ้ดาวมากกว่าไอ้ลาย คำว่าไอ้ลายของแกหมายถึงเสือโคร่ง ลุงรู้ได้ยังไงว่าเป็นเสือดาวไม่ใช่ลูกเสือโคร่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งถาม รู้สิวะ ข้าอยู่ป่ามาตั้งแต่เอ็งยังไม่เกิด แต่ไม่ใช่แค่รอยตีนนี่หรอก ที่ไอ้พวกนี้ไม่ยอมเดิน เพราะข้าเห็นรอยมาตั้งนานแล้ว ที่มันไม่ยอมเดินแถวนี้น่าจะมีตัวมันอยู่ใกล้ๆ ควายมันได้กลิ่น ช่วยกันจับควายไว้ให้แน่นๆ เจ้าของเกวียนคนหนึ่งพูดแล้วยกปืนแก๊ปขึ้นส่องไปทางสันเขา เสียงปืนดังลั่นป่ามันสะท้อนก้องไปมาอีก 2-3 ครั้ง นกกาพากันตกใจบินร้องกันลั่นไปหมด สิ้นเสียงปืน ควายทั้งสามคู่ก็กลับมีอาการปกติ ยอมให้จูงเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง แน่แล้ว ตามยอดไม้แถวนี้ต้องเป็นที่ไอ้ดาวเจ้าของรอยตีนนี่หลบอยู่ ใครไปใครมาก็ระวังกันหน่อย ไม่หิวไม่เป็นไร แต่ถ้ามันหิวมันไม่ไหวหน้าเหมือนกัน คำพูดของลุงเจ้าของเกวียนทำให้ชาวบ้านในกลุ่มของลุงเต็กหนาวหนาวร้อนๆไปตามๆกัน ขบวนเกวียนมาถึงที่หมายเอาในตอนใกล้ค่ำ ลุงเต็กชวนให้ขนข้าวของลงจากเกวียน พวกแม่บ้านช่วยกันหุงข้าวต้มแกง พวกผู้ชายหาไม้มาทำฟืนและเตรียมที่พักหลับนอน พวกเจ้าของเกวียนจูงควายไปหาน้ำกินที่ชายหนอง หาเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินกองใหญ่ กะว่าให้มันนอนเคี้ยวได้ทั้งคืน เสร็จแล้วก็ผูกมันไว้กับหลักอย่างแน่นหนา ก่อนจะหาฟืนมาก่อไฟกั้นไว้โดยรอบ ลุงหัวหน้ากลุ่มบอกว่า ป่าอย่างนี้ วัวควายต้องระวังให้ดี ทั้งเสือทั้งหมาชอบสุดๆแกหมายถึงหมาในที่ชอบแอบเข้ามาลอบกัดสัตว์เลี้ยงไปกินยามเผลอ ค่ำคืนนั้นเพื่อนบ้านที่ไม่เคยเข้าป่าทึบ พากันนอนรวมกันด้วยความตื่นเต้น เสียงต่างๆของป่าสัตว์นานาหากินตามปกติของมัน บ้างก็ส่งเสียงร้องแว่วมาให้ได้ยิน มีทั้งเสียงเก้งเสียงกวางเสียงหมาในเห่าหอน เสียงนกกลางคืนในป่าก็น่ากลัว ความมืดของป่าใหญ่ ทำให้ใครก็ตามที่ไม่คุ้นเคยกลัวด้วยกันทั้งนั้น รุ่งเช้าเมื่อพวกเกวียนกลับไปแล้วก็ช่วยกันออกสำรวจหาที่ทำกิน ใครชอบตรงไหนเลือกเอาตามใจชอบถ้ามีปัญหาลุงเต็กจะเป็นคนตัดสิน ก่อนตะวันตกดินทุกคนที่มาก็ได้ที่ถูกใจไว้ทำกินกันทั่วหน้า เวลาผ่านไปเพียงเดือนกว่า ป่าใหญ่ก็เปิดโล่งเหมือนบาดแผลขนาดใหญ่ ไม้เล็กไม้น้อยถูกตัดโค่น ไม่กี่วันก็แห้งใช้ไฟเผาได้ไม่ยาก กลิ่นควันไฟจากการเผาป่าคลุ้งตลบอยู่ทั้งวันทั้งคืน ยิ่งนานไป ไม้ใหญ่ก็ล้มลงทีละต้นสองต้น จน2 เดือนผ่านไป ลุงเต็กก็บอกว่าน่าจะพอลงมันสำปะหลังกันได้แล้ว ลุงเต็กเป็นคนออกไปซื้อกิ่งพันธุ์มันมาปลูก แกแบกปืนลูกซองเดี่ยวคู่มือเดินออกจากป่าตามลำพัง พอผ่านตรงที่ควายลากเกวียนเคยกลัวเสือ ก็รู้สึกว่าป่ามันเยือกเย็นผิดปกติ ลุงเต็กพยายามคิดว่าเพราะแกคิดมากไปเอง แต่ก็ยอมรับว่าเดินไปขนลุกไปทั้งที่ไม่ได้กลัวแต่เพราะอะไรก็ตอบไม่ได้ ยิ่งขากลับตอนเย็นใกล้ค่ำ ลุงเต็กแทบจะก้าวขาไม่ออกเอาเลย เหลือบมองขึ้นไปบนไหล่เขา ต้นไม้สูงใหญ่กิ่งก้านแน่นหนาดำมืดเหมือนมีภัยร้ายแอบแฝงอยู่ พยายามสอดสายสายตามองให้เห็น แต่ก็ไม่มีอะไร นอกจากกิ่งไม้ใบไม้และเถาวัลย์บันไดลิงระโยงระยาง ลุงเต็กซื้อกิ่งพันธุ์มันสำปะหลัง โดยจ้างเจ้าของเกวียนเจ้าเดิมบรรทุกเข้ามาให้ ผ่านตรงเชิงเขาควายมันไม่ยอมเดินเหมือนเดิม เจ้าของเกวียนบอกเมื่อมาถึง ทำให้ลุงเต็กเข้าใจได้ว่า ไม่ได้มีแต่แกคนเดียวที่รู้สึก แสดงว่าไอ้ดาวมันอยู่แถวนั้นเป็นประจำ ลุงเต็กหาทางกำจัดซะเถอะ ปล่อยไว้วัวควายจะลำบาก เจ้าของเกวียนแนะนำ โดยอาชีพลุงเต็กไม่ใช่พราน แต่แกก็เป็นคนเดียวในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าแห่งนี้ที่มีปืนลูกซองเดียว แถมฝีมือยิงปืนพอจะไว้ใจได้ เนื้อทั้งหลายที่ยิงมาให้แบ่งกันกินทั้งหมูป่าเก้งและกวางนานๆครั้งก็ได้จากปืนกระบอกนี้ทั้งสิ้น เมื่อว่างจากงานปลูกมันลุงเต็กจึงเตรียมการทันที งานปราบเสือครั้งนี้เป็นงานใหญ่เป็นความท้าทายที่เกิดมาแกก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่เพราะความจำเป็นและหน้าตาของตัวเองที่ลูกบ้านยกย่องนับถือ ทำให้ลุงเต็กตัดสินใจทำงานใหญ่ตามลำพัง เสือเป็นสัตว์หนังบางและไม่ใช่สัตว์ที่จะอยู่ร่วมฝูง สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พอสบายใจได้บ้าง ปืนลูกซองกับลูกขนาด9 เม็ด ถ้าโดนในระยะไม่ไกลนักรับรองว่าเสืออะไรใหญ่แค่ไหนก็ต้องเสร็จ ลุงเต็กไปด้อมๆมองๆแถบเชิงเขาจนทั่ว มองเท่าไรก็ไม่มีวี่แววของไอ้ดาวตัวร้าย ขนาดตอนแดดร้อนจัดจ้าแกก็มองหาไปตามกิ่งไม้ใหญ่ทุกกิ่ง แต่ไม่มีวี่แววว่ามันจะหลบนอนอยู่คาคบไหน แม้จะไม่มีวี่แววเห็นตัวของมัน แต่ร่องรอยกระดูกสัตว์ทั้งเก่าและใหม่ที่มันกินทิ้งไว้ตามพื้นใต้ต้นมะค่ากระบากและสมอใหญ่ ทำให้แน่ใจได้ว่ามันมีตัวอยู่แน่นอน ลุงเต็กใช้วิธีที่คิดว่าแนบเนียนที่สุด แต่ก็เป็นการเสี่ยงไม่น้อย ไม่ได้เสี่ยงตัวเองแต่เป็นการเสี่ยงของสัตว์ที่จะใช้เป็นเหยื่อ แกลงทุนใช้หมาของตัวเองเป็นเหยื่อล่อเสือ กะว่าถ้ามันลงมาจะต้องยิงให้ได้ก่อนมันฆ่าหมา ลุงเต็กไปขัดห้างไว้บนคบไม้ฝั่งตรงข้าม ความไม่ไว้ใจเลยผูกห้างไว้บนต้นเคี่ยมใหญ่สูงกว่า10 วา เคี่ยมต้นนี้ขึ้นอยู่ค่อนข้างห่างจากต้นอื่นจึงไม่รกทึบนัก แถมเป็นจุดที่จะมองเห็นความเป็นไปฝั่งตรงข้ามได้ดีที่สุด ก่อนค่ำ ลุงเต็กจูงไอ้นาคหมาที่เลี้ยงมาตั้งแต่มันยังเล็ก แม้จะรักและเป็นห่วงมันแต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะไม่มีสัตว์อื่นให้ใช้อีกแล้ว ไอ้นาคเหมือนจะรู้เพราะมันร้องครวญครางไม่หยุด เมื่อลุงเต็กนำมันมาล่ามไว้ใต้ต้นกระบอกใหญ่ที่มีกิ่งใบและคาคบมืดครึ้ม ยิ่งเมื่อดวงอาทิตย์ลับตาไปและป่ามืดทึบมากขึ้น ไอ้นาคยิ่งร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร จนลุงเต็กแทบจะทนไม่ไหวอยากจะปล่อยมันไปก็หลายหน3 ทุ่มผ่านไป ป่าใหญ่ห่างไกลผู้คนมืดมนเหมือนอยู่ในน้ำหมึก ไอ้นาคยังครางหงิงหงิงสลับกับหอนเสียงโหยหวน มันคงกลัวจนเยี่ยวราด แต่ก็ไม่สามารถดิ้นหลุดจากเชือกที่ล่ามไว้ได้ ลุงเต็กนั่งอดทนรอด้วยหัวใจระทึก ความเมื่อยขบแทบจะไม่รบกวน เพราะความตื่นเต้นตื่นตาและตื่นใจมันมากกว่า แรกๆก็กำปืนแน่นเตรียมตัวเต็มที่แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงก็คลายลง เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งพิงหลังกับต้นไม้ สายตามองฝ่าความมืดไปรอบตัว ยอมรับว่าป่ากลางคืนน่ากลัวกว่าที่คิด นี่ถ้าไม่มีปืนมาด้วยคงนั่งไม่ไหวแน่นอน เงาไม้ตะคุ่มดำอยู่เหนือหัวยิ่งเวลาลมพัดโยกเยกยิ่งน่ากลัว ทำให้คิดไปได้ร้อยแปด เสียงลมและเสียงสัตว์แปลกๆก็แว่วมาไม่ได้หยุด ดึกมากจนรู้สึกง่วง ทันใดนั้นไอ้นาคก็ร้องดังผิดปกติ มันเปลี่ยนจากเสียงครางเป็นเห่าและร้องเอ๋งเอ๋งเหมือนบาดเจ็บ ลุงเต็กชันตัวขึ้นนั่ง มือกำไฟฉายแนบกับลำกล้องปืน มือขวาจับกระโจม นิ้วชี้เตรียมเหนี่ยวไก ไอ้นาคเห่ากระโชกอย่างแรงเป็นเวลาเดียวกับที่ลุงเต็กเปิดสวิตช์ไฟฉาย ทันใดก็เห็นร่างดำทะมึนของสิ่งหนึ่งพุ่งเข้าหาไอ้นาคอย่างรวดเร็วแทบมองไม่ทัน ไอ้นาคกระชากเชือกที่ล่ามไว้เต็มที่ แต่มันก็หนีไปไกลกว่านั้นไม่ได้ จึงตกเป็นเป้าของเสือร้ายอย่างน่าสงสาร ทีแรกลุงเต็กก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสือดำ แต่เมื่อฉายไฟจ้องไปยังร่างของไอ้นาคกับเสือดำล่ำสันที่กำลังขย่ำเหยื่ออย่างเมามัน ความสงสารหมาทำให้ไม่กล้ายิง กระทั่งคิดจะยิงขึ้นฟ้าให้มันเลิกกัดหมาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้เพราะอะไร ทำให้มันผละออกจากเหยื่อเปิดโอกาสให้ปืนในมือลั่นเข้าใส่ทันที ลูกซองบรรจุลูก SG 9 เม็ดพุ่งเข้ากลางอกเสือดำถนัดถนี สัตว์หนังบางอย่างเสือและระยะใกล้ขนาดนี้ เสือดำโดนลูกปืนเข้าไปแทบจะครบทุกเม็ด ร่างของมันหงายผลึ่งลงไปอีกทาง ลุงเต็กไม่รอช้ารีบบรรจุนัดใหม่อย่างรวดเร็ว นัดที่สองอัดเข้าไป แต่ก็แค่ทำให้ร่างที่นอนอยู่นั้นกระเด้งขึ้นมานิดหนึ่ง ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะตกอยู่ในความมืดและเงียบ ลุงเต็กปีนลงจากห้างด้วยความเป็นห่วงหมา ทั้งที่รู้ว่าธรรมเนียมพรานเขาไม่ทำกัน พร้อมกับนึกในใจว่าอย่างนี้นี่เล่าเราถึงได้มองไม่เห็น สีดำสนิททำให้มันกลมกลืนกับความมืดบนกิ่งไม้รก มองเท่าไรก็ไม่เห็น ไอ้นาคมีบาดแผลเวอะหวะน่ากลัวหลายแห่ง ลุงเต็กลงทุนอุ้มประคองมันกลับบ้านด้วยความทุลักทุเล ไหนจะอุ้มหมา ไหนจะต้องถือไฟฉาย ส่วนปืนสะพายไว้บนไหล่ ไอ้นาครอดตาย หลังจากรักษาแผลอยู่นานเป็นเดือน ลุงเต็กได้รับการยอมรับจากชาวบ้าน และผู้ผ่านทางทั่วไปเมื่อได้ยินข่าว หลังจากวันนั้นแล้ว ป่าทึบเชิงเขา30ก็หมดความน่าสะพรึงกลัว มันค่อยๆถูกถางเตียนลงเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้คงมีแต่ต้นยูคาเท่านั้นที่ยังยืนสะบัดใบเริงร่าอยู่บนเนินเขาโล่งเตียน